พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ จากตอนที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราไปดำน้ำที่เกาะเฮนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพครับผม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับผม
ตอนนี้เราออกจากเกาะเฮนะครับ ตอนนี้ห้าโมงสิบห้า ไปดูพระอาทิตย์ตก sunset นะครับ
ด้านหน้าเราที่มองเห็นอยู่ก็คือแหลมพรหมเทพครับผม เรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับ อีกไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วครับ เรานั่งชิวๆไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราถึงแหลมพรหมเทพแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกครับ ช่วงในระหว่างรอเราก็ถ่ายรูปชิลๆไปก่อนนะครับ
หกโมงห้านาทีปะ ข้างบนจะมี คนรอชมพระอาทิตย์ตกอยู่ ส่วนด้านล่างแหลมจริงๆก็จะมีบางคนที่ ยังเดินมานะครับแต่ระยะไกลเหมือนกันนะฮะ นี่แหลมเลย อันนี้พระอาทิตย์ตกครับ อันนี้หาดนายหานครับ หกโมงห้านาทีปะ อะไรเงี้ย นี่แน่
วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างสวยนะครับ เอ่อ น้องคนเรือบอกว่าก็แล้วแต่บางวันนะครับ
ได้แล้วครับ หกโมงหกนาที
ท้องฟ้าจะเปลี่ยนไปตามวันเลย แต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้ถือว่าโชคดีครับ ท้องฟ้าสวยพระมองเห็นพระอาทิตย์ด้วยครับ
ข้างบน คนเต็มเลยครับ
พระอาทิตย์ตกแล้วครับ จบภารกิจ
Sorry ass D J.
You can get some.
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อี พี หน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อโปรดติดตามนะครับ จาก YouTube เชฟใจแดนปลาแดกนะครับ สวัสดีครับ